สำหรับ DETECT MANUAL นะครับ ในเครื่องมือนี้จะใช้กรณีที่ชั้น Road กับชั้น Parcel นะครับ มีระยะความลึกที่จะไม่เกินประมาณ สอง เมตรนะครับ เพื่อที่จะกันไม่ให้แปลงนั้นเป็นกลายเป็นแปลงตาบอดครับ ใช้ DETECT MANUAL นะครับ จะต้อง select ชั้น Parcel ขึ้นมาก่อนครับผม หลังจากที่เลือกรูปแปลงเรียบร้อยนะครับ ให้กดไปที่ DETECT MANUAL ได้เลยครับ หลังจากที่กด DETECT MANUAL นะครับ ในช่องของอชั้น Layer นะครับ ก็จะเป็นในชั้นแรกก็คือ Street Layer ให้เลือกชั้น Road Parcel ก็คือชั้น Parcel ครับ ส่วน Output ก็กำหนดตามที่ จี ดี บี แต่ละที่ได้ตั้งไว้ ส่วน Buffer Length นะครับ ให้ตั้งไม่เกิน สอง เมตรนะครับผม หลังจากที่ใช้ DETECT MANUAL นะครับ ให้สังเกตชั้น REL นะครับ จะวัดเกินออกมาจากชั้น Parcel แล้วไปทัดที่ Road ครับ สำหรับข้อมูลนะครับ สามารถตรวจสอบด้วยการเปิด Attribute แล้วก็เช็คได้ครับว่าเส้น REL นั้นได้ทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ครับ หลังจากที่เช็คแล้วก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นกระบวนงานครับ